โชคดีที่ได้ฟัง ไม่มีเวลาสวดมนต์ เพียงแค่ให้ว่า สองคำสั้นๆนี้ ก็ได้บุญใหญ่ ทำได้ด้วยตัวเอง ทุกเวลา ทุกอิริยาบถ นี้คือบุญสำคัญที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทาน คติธรรมคำสอนในวันนี้ วันนี้นำเสนอเรื่อง สองคำสั้นๆ เป็นบุญใหญ่ที่สำคัญของชีวิต จากเรื่องธรรมะอัศจรรย์ ตามรอยสมเด็จโต พรหมรังสี ตอบปัญหาธรรม หัวข้อการสวดมนต์ ซึ่งเป็นการตอบปัญหาธรรม เรื่องของการไม่มีเวลาสวดมนต์ ไม่มีเวลาภาวนา ไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม แล้วอย่างนี้เราจะได้อานิสงส์ผลบุญอย่างไร ควรทำแบบไหน หรือมีวิธีแก้ไขอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังกันดูนะคะ ดังเรื่องราวที่หลวงปู่ท่านได้เมตตาตอบปัญหาธรรม โดยมีลูกศิษย์คนหนึ่งถามหลวงปู่ ลูกศิษย์ถามหลวงปู่ว่า หนูพยายามที่จะสวดมนต์ แล้วปัญหามันเกิดตรงที่ว่า สามีเขาไม่เข้าใจ บางครั้งเขาบอกว่า ทำไมเธอต้องสวดมนต์นานเป็นชั่วโมง แล้วเมื่อไรเธอจะมีเวลาให้ฉัน แล้วบางที พอหนูสวดมนต์เสร็จแล้ว หนูก็มีความรู้สึกว่า ศีลหนูบริสุทธิ์แล้ว หนูก็อยากจะเข้านอนเลยเจ้าค่ะ แต่สามีเขาก็ถามว่า แล้วเวลาที่เธอจะมีให้กับฉันล่ะ บางครั้งหนูปฏิเสธไม่ได้ค่ะ แบบนี้ศีลหนูจะขาดไหมเจ้าค่ะ หลวงปู่ท่านก็ได้เมตตาตอบว่า สวดมนต์หนึ่งร้อยแปดบท โยมสวดย่อๆก็ได้ เพราะว่าสวดมนต์หนึ่งร้อยแปดบท โยมจะสวดจบเล่ม แล้วมันก็จะมารวมอยู่ที่พุทโธนี่แหละนั่นเอง เพราะพุทโธก็คือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน แต่ถ้าโยมมีเวลาก็ให้สวดมนต์ จะเป็นทานบารมีให้กับเทวดารักษาในบ้านนั้น ในอากาศนั้น พุทโธ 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 ทำไมต้องพุทโธ หลวงปู่เสา กันตสีโล ท่านสอนภาวนาพุทโธ ท่านอธิบายดังนี้ค่ะ หลวงพ่อพุธฐานิโย เคยถามท่านว่า ทำไมต้องภาวนาพุทโธ หลวงปู่เสา ท่านก็อธิบายให้ฟังว่า ภาวนาพุทโธนั้น เพราะพุทโธเป็นกริยาของใจ ถ้าเราเขียนเป็นตัวหนังสือ เราจะเขียน พอพาน สระอุ ทอทหาร สะกด โอ ตัวทอธง อ่านว่า พุทโธ อันนี้เป็นเพียงแต่คำพูด เป็นชื่อของคุณธรรมชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อจิตภาวนาพุทโธแล้ว มันสงบบูบลงไป นิ่งสว่าง รู้ตื่นเบิกบาน พอหลังจากคำว่า พุทโธหายไปแล้ว ทำไมจึงหายไป เพราะจิตมันถึงพุทโธแล้ว จิตกลายเป็นพุทธะ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เป็นคุณธรรมที่ทำจิตให้เป็นพุทธะ เกิดขึ้นในจิตของเราผู้ภาวนา หลังจากนั้น จิตของผู้ภาวนาจะหยุดนึกคำว่าพุทโธ แล้วก็ไปนิ่ง รู้ตื่น เบิกบาน สว่างไสว กายเบา จิตเบา กายสงบ จิตสงบ ยังแถมมีปิติ มีความสุข ยังบอกไม่ถูก อันนี้มันเป็นพุทธะ พุทโธ โดยธรรมชาติ เกิดขึ้นที่จิตใจของเราผู้ภาวนาแล้ว นี้แหละของดี สองคำสั้นๆ ว่าพุทโธ คือยอดคำภาวนาที่พึงทำไว้สม่ำเสมอ หลวงปู่มั่นยืนยัน อานุภาพ พุทโธ ยิ่งใหญ่ ยกระดับจิตใจ พาไปเกิดบนสวรรค์ การภาวนาพุทโธ พร้อมกับการกำหนดลมหายใจ เป็นวิธีเจริญกรรมฐาน เพื่อสร้างบุญบารมี เกิดขึ้นภายในจิตใจ ได้ตลอดเวลา ได้ทุกสถานที่ ได้ทุกวันเวลา ได้ในทุกอิริยาบถ คือเมื่อหายใจเข้า ก็ภาวนาว่าพุท และเมื่อหายใจออก ก็ภาวนาว่าโธ ที่เป็นเช่นนี้ ก็มาจากเหตุผล ห้าประการ คือ ข้อหนึ่ง เพราะสร้างศรัทธาให้หนักแน่นจะช่วยทำให้จิตใจสงบได้เร็วมากขึ้น ข้อสอง เพราะเป็นคำภาวนาง่ายๆ ไม่อึดอัด ข้อสาม เพราะเป็นตัวยึดที่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจให้อยู่กับที่ได้ง่าย เหมือนเด็กที่ได้ของเล่น ก็ยอมเพลิดเพลินอยู่กับของเล่นนั้น หรือเหมือนราวบันไดสำหรับเกาะ ตอนที่เรายังขึ้นบันไดไม่ชำนาญ ข้อสี่ เพราะอานาปานสติคือการกำหนดลมหายใจเข้าออก มีผลมาก มีอานิสงส์มาก สามารถใช้ได้ ทั้งในขั้นสมถะและวิปัสสนา ยิ่งเมื่อนำเอาพุทโธเข้ามาภาวนาควบคู่กัน ยิ่งทำให้พลังแห่งพุทธานุสติกับอานาปานสติที่ผนวกรวมกัน ก็ยิ่งทำให้จิตใจสงบได้ดีมากยิ่งขึ้น ข้อห้า เพราะเมื่อภาวนาพุทโธไปได้สักระยะหนึ่ง คำว่าพุทโธที่ผู้ภาวนายึดเหนี่ยวเป็นอารมณ์จะค่อยๆหายไป จนกระทั่งเหลือแต่การกำหนดลมหายใจเป็นหลัก คล้ายๆกับว่าพุทโธเป็นเพียงสิ่งเบิกทางให้จิตทำงานได้ครองเท่านั้น เพราะความจริงการภาวนาพุทธเมื่อหายใจเข้าและภาวนาโธเมื่อหายใจออกก็คืออานาปานสตินั่นเองค่ะ อานุภาพของบทภาวนาพุทโธ พุทโธเป็นบทภาวนาที่ภาวนาแล้วก่อให้เกิดอานุภาพต่างๆมากมาย ได้แก่เช่น ทำให้จิตใจสงบเป็นสมาธิ และช่วยแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ อย่างน่าอัศจรรย์ได้นั่นเองค่ะ บางคนนอนทำสมาธิภาวนาจนกระทั่งหลับไปกับคำว่าพุทโธ หรือแม้แต่ในเวลาป่วยหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาใกล้ตาย และนักปฏิบัติกรรมฐานก็ไม่ทิ้งบทภาวนาพุทโธ เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตยึดเหนี่ยวอารมณ์ที่เป็นกุศลไว้ได้อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ จิตใจจะได้ผ่องใส จิตใจไม่เศร้าหมอง แม้จะตายก็ยอมไปสู่สุคติ เพราะเมื่อจิตใจไม่เศร้าหมอง แต่จิตใจผ่องใส แม้ตายสุคติสวรรค์ก็ยอมเป็นอันหวังได้อย่างแน่นอนค่ะ อานุภาพของพุทโธนั้น หลวงปู่มั่นท่านเล่าว่า มีพระภิกษุสงฆ์บวชใหม่รูปหนึ่ง มรณภาพโดยโรคท้องร่วงอย่างกระทันหัน ท่านภาวนาพุทโธ พุทโธ แม้ขณะมรณภาพก็ภาวนาพุทโธอยู่ หลวงปู่มั่นท่านตามดูจิตของพระภิกษุสงฆ์รูปนั้น จึงได้ทราบว่าไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เล่าว่า ก่อนภาวนาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ถือเป็นพุทธานุสติ เวลาภาวนาจะใช้เวลาไหนบ้างก็ตามชอบใจ ถ้าเวลาอื่นไม่มี ก็เวลานอน อย่าลืม ถ้าศีรษะถึงหมอน ภาวนาพุทโธทันที นึกถึงภาพ พระพุทธรูป องค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ คิดว่าองค์นี้คือพระพุทธเจ้า แล้วเราก็ภาวนา นึกคำว่าพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุท หายใจออกนึกว่าโธ สักสองสามครั้งก็ได้ ตามความพอใจ มาก็ได้ น้อยก็ได้ แล้วก็หลับไป และเมื่อตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอีก แล้วก็ภาวนาว่าพุทโธอีก ทำอย่างนี้ทุกวัน จนกระทั่งวันไหน ถ้าเราไม่มีโอกาสจะทำ วันนั้นรำคาญ ต้องทำ เป็นอารมณ์ชิน อย่างนี้ถือว่าทรงฌานในพุทธานุสติกรรมฐานแล้ว จำไว้นะโยม แม้ศีลมันจะขาด ศีลมันจะบกพร่องบาง แต่ถึงยังไงก็ตาม ตายแล้วต้องไปสวรรค์แน่นอน นี่คือบุญสำคัญที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตเราเลยทีเดียว พุทโธ แปลว่า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เป็นกริยาของจิต มันใกล้กับความจริง แล้วทำไมเราจึงมาพร่ำบ่น พุทโธ พุทโธ ในขณะที่จิตเราไม่เป็นเช่นนั้น ที่เราต้องมาบ่นว่า พุทโธ นั่นก็เพราะว่าเราต้องการจะพบพุทโธ ในขณะที่พุทโธยังไม่เกิดขึ้น กับจิตของเรานี้ เราก็ต้องท่อง พุทโธ พุทโธ เหมือนกับว่าเราต้องการจะพบเพื่อนคนใดคนหนึ่ง เปรียบเหมือนกับ เมื่อเรามองไม่เห็นเขา หรือเขายังไม่มาหาเรา เราก็เรียกชื่อเขา ทีนี้เมื่อเขามาพบเราแล้ว เราได้พูดจาสนทนากันแล้ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเรียกชื่อเขาอีก ถ้าขืนเรียกซ้ำๆ เขาจะหาว่าเราร่ำไร ประเดี๋ยวเขาจะด่าเอา ทีนี้ในทำนองเดียวกัน ในเมื่อเรียกพุทโธ พุทโธ เข้ามาในจิตของเรา เมื่อจิตของเราได้เกิดเป็นพุทโธเองแล้ว คือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน จิตของเราก็หยุดเรียกเอง ทีนี้ถ้าหากว่าเรามีความรู้สึกอันหนึ่งแทรกขึ้นมา อ้าวควรจะนึกถึงพุทโธอีก พอเรานึกขึ้นมาอย่างนี้ สมาธิของเราจะถอนทันที แล้วกริยาที่จิตมันรู้ ตื่นเบิกบานจะหายไป เพราะสมาธิถอนนั่นเอง ฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านจึงให้คำแนะนำว่า เมื่อเราภาวนาพุทโธไป จิตสงบ วูบลงนิ่ง สว่าง รู้ ตื่น เบิกบาน แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่านก็ให้ประคองจิตให้อยู่ในสภาพปกติอยู่อย่างนั้น เมื่อเราประคองจิตให้อยู่ในสภาพอย่างนั้น ได้ตลอดไป จิตของเราก็จะค่อยๆ สงบ สะอาด สว่าง ปิติ สุข ละเอียดลึก ลงไปเรื่อยๆ อย่างนี้สิ สาธุ ขอนอบน้อมก้มกราบ พระคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ กราบ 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 และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ